สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวสหกรณ์โรงเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็ได้คุณครูมาช่วยรีวิวนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะก่อนอื่นนะคะที่จะแนะนำนะคะก็ต้องเป็นคุณน้านะคะ ที่ดูแลสหกรณ์ของเราทุกวันนะคะคุณน้าแนะนำตัวหน่อยนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อภานีศิลาอ่อนค่ะ เป็นพนักงานขายของสหกรณ์ค่ะ
ใช่คุณน้าขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะของทุกวัน
ประมาณ7:30ก็ถึง4 โมง
ถึง4 โมงเย็นใช่ไหมคะวันหนึ่งมีลูกค้าเยอะมากไหมคะ
เยอะค่ะ
เยอะตลอดทั้งวันเลยใช่ไหมคะขายทั้งวันเลยค่ะเหนื่อยไหมคะ
ขายทั้งวันเลย เหนื่อยก็สนุก
สนุกโอเคต่อไปเดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่าในสหกรณ์ของโรงเรียนสนมวิทยาการมีอะไรกินบ้างนะคะอันดับแรกก็คือตู้แช่ของเรานะคะก็จะมีทั้งน้ำผลไม้เลยเห็นไหมคะก็มีนมด้วย แล้วก็มีน้ำเปล่าของเรานะคะนักเรียนดูนักเรียนนำเสนอ เป็นอะไรคะ
เป็นน้ำเปล่าของโรงเรียนเองค่ะ
ใช่เป็นน้ำของตาโรงเรียนสนมวิทยาการเลยถูกไหมคะอันนี้ราคากี่บาทนักเรียน
5 บาทค่ะ
5 บาท ราคาถูกมากนะคะนักเรียนสามารถซื้อน้ำได้ส่วนตรงนี้นะคะตามปกติแล้วนะคะ ตอนเช้าจะมีอาหารเช้าใช่ไหมมีอะไรบ้างนักเรียน
มีไข่ต้ม
มีไข่ต้ม
แซนด์วิช
มีแซนด์วิช มีอะไรอีก มีฮอทดอกนะคะ แล้วก็มีเกี๊ยวด้วยไหม แต่ตอนนี้เป็นไงคะ
หมดแล
ตอนนี้เว้ลา4
ว
โมงเย็นแล้วนะคะ เราไม่มีอะไรให้รีวิวแล้ว เราก็รีวิวสิ่งที่มันหมดเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าตอนเย็นแล้วก็คือหมายความว่าของหมดแล้วนะคะ แสดงว่าโรงเรียนเราเป็นไง
ขายดี
ขายดีนะคะ ของขายดีทุกอย่างเลย แล้วก็จะมีในส่วนของขนมขบเคี้ยวก็จะประมาณนี้ นะคะ อันนี้อันละกี่บาทนักเรียน
10
5 บาท 5 บาทถึง
10 บาทค่ะ
10 บาท 5 บาทนะคะ นอกจากขนมนะคะ ก็จะมีอะไรอีกคะ มีของที่เป็นอย่างเช่น สิ่งที่นักเรียนซื้อบ่อยก็น่าจะเป็นอันนี้ไหมโบนะคะโบ ซึ่งเพราะว่าอะไรนักเรียนต้องติดโบใช่ไหมคะนักเรียนต้องติดโบ แล้วก็จะมี แป้งด้วยนะคะ มีหลายยี่ห้อด้วย ในส่วนของ ของใช้ที่เกี่ยวกับการเรียนก็มีเหมือนกันนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ ก็คือตู้ไอศครีม สังเกตว่าตอนเช้า
เยอะ
จะเยอะมากนะคะ จะเยอะมาก แต่ตอนเย็นเป็นไง ก็เริ่มหมดแล้วลอง
มันจะเป็นหน้าหนาว
ขายดูนักเรียน
ถึงจะเป็นหน้าหนาวก็ขายดี
ขายให้ผู้ชมดู ถึงจะเป็นหน้าหนาวก็ขายดีขายดีเหมือนกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาลองสัมภาษณ์นะคะ คนที่มาใช้บริการร้านน้ำของเราอะเป็นไง
อร่อยเยี่ยม
อร่อยหนึ่งอร่อยสองราคาเป็นไงคะ
ราคาถูกครับ
แก้วละเท่าไหร่คะ
แก้วละ10 บาทได้เยอะมากปริมาณ
โอเค ปริมาณได้เยอะมาก คุ้มค่ากินตั้งแต่
กินตั้งแต่ม.1
จนตอนนี้
จนตอนนี้
เป็นคุณครูแล้วนะคะคุณครูของเราก็ยังกินอยู่นะโอเคแสดงว่าดีจริงๆดีจริงๆ
ก็ยังกินอยู่ครับ ดีจริงครับ
กินจนตั้งแต่น้ำหนักนะคะ ตอนหุ่นเท่าครูนะคะ ตอนที่เข้ามาม.1จนตอนนี้ก็เป็นอย่างที่เห็นนี้นะ
กับการรีวิวสหกรณ์โรงเรียนสนมวิทยาคารแล้วก็ขอขอบคุณครูเทพรัตน์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย